I'm here, I'm here. Come when
ต่อไปจะมาเป็นการปักลายนะคะ ที่อยู่ในตัว USB กับในตัวจักร ถ้าเกิดเรามองดูจากหนังสือที่คู่มือที่เราให้ไปเนี่ยลายตั้งแต่ลายที่1ถึงลายที่ 69 นะคะ ลายที่ 69 เนี่ยค่ะ จะเป็นลายที่อยู่ในตัวจักรตัวนี้ อย่างถ้าเกิดสมมติว่าเรากดไปที่ตัวนี้นะคะ แล้วอย่างเราต้องการที่จะปักลายที่ 46 เราก็จะกดไป 46 แล้วก็กด ติ๊กเครื่องหมายถูกเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยก็จะขึ้นลายที่อยู่ในตัวเครื่องมา อันนี้เขาเรียกว่าลายที่มีอยู่ในตัวเครื่อง โดยที่ว่าเราอาจจะไม่ต้องเสียบตัว USB นี่ก็ได้ มันก็จะขึ้นของมันมาเนี่ย มันก็จะขึ้น ทีนี้อย่างเวลาขั้นตอนในการปักก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ก็คือว่าเราจะต้องไปตั้งค่าของตัวสะดึงให้ได้ก่อนว่าสะดึงที่เราใช้งานเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ก่อนที่ว่าเราจะเริ่มปักนะคะ อันนี้จะเป็นการอธิบายคร่าวๆ แต่ว่าถ้าเป็นลายตัวที่อยู่ในตัวของ USB เนี่ย เราจะเริ่มตั้งแต่ลายที่ 70 ถ้าในคู่มือเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ลายที่ 70 ไปจนกระทั่งถึงลายที่ประมาณ 200 นะคะ ถ้าเราต้องการลายที่อยู่ทางด้านหลังๆเนี่ยค่ะ เขาจะแยกออกมาให้เนี่ยนะคะ เราจะต้องใส่ตัว USB ไป ฉะนั้นวิธีการเลือกเนี่ย มันก็จะมีการเลือกอีกตัวหนึ่งก็คือเลือกที่ตัว USB ก็คือตัวนี้ต้องกดไปแล้ว ถ้าสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นก็คือตัว USB เนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ เขาก็บอกให้เราใส่ตัวเนี้ยเข้าไป นะคะ พอเราเสียบเข้าไปปุ๊บ กดถูกไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะหายไป ฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือก ตอนนี้เราจะใช้ลายที่ USB ใช่ไหมคะ พอเราจะเข้าลายที่ USB ปุ๊บ เราก็ต้องไปเข้าที่ตัว Design Data พอ Design Data ปุ๊บกดถูก ทีนี้เรามาดูว่าลายที่เราต้องการจะปักเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ สมมติว่าตอนนี้ต้องการที่จะปักลายที่ 60 เราก็ต้องมานั่งดูก่อนลายที่ 60 เนี่ยอยู่ที่ล็อกไหน ถ้าเรากดขึ้น เนี่ยมันก็ไม่ได้ละ เรากดลง เลขมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ลายที่ 60 160 สมมุติว่า 151 ถึง 160 ใช่ไหมคะ เราจะใช้ลายที่ 160 กดไปแล้วก็กดถูก เสร็จแล้วเราก็ต้องมาเลือกดีไซน์ตัวนี้เลือกไล่ลงมา ถ้ากดตัวล่างตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้น เนี่ย ติ๊กไปแล้วก็กดถูกเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่สะดึง มันก็จะออกมาเป็นลายที่เราต้องการที่ 160 เห็นไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราปักเราก็จะไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันจะใช้เป็นสีอะไร ใช้ยังไง อะไรจะเป็นสีแรก เนี่ย เพราะอย่างในเนี้ยเขาจะเขียนเห็นไหมว่า ในหนึ่งลายตัวเนี้ย จะต้องใช้เปลี่ยนได้ทั้งหมด4สีใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราบอกแล้วสีที่1เราจะใช้สีอะไร เราก็ไม่สามารถจะดูรู้ เราจะต้องเอาตัว USB เนี่ย ไปเสียบเข้ากับตัวเครื่องคอมนะคะ แล้วก็เข้าไปเปิดดูก่อนว่า ลายที่ 160 ของเราเนี่ย จะใช้ได้สีอะไรบ้าง อะไรจะเป็นสีที่หนึ่งเราก็จะเอาสีนั้นใส่ลงไปนะคะ พอเลือกเข้ามาในเครื่องคอมปุ๊บเขาจะขึ้นมาเป็น3โฟลเดอร์ให้เราโฟลเดอร์แรกก็คือจะเป็น Design Book ก็คือจะเป็นลวดลายที่เขาจะปรากฏว่า ในแต่ละอันเนี่ยมันก็จะเหมือนกันในคู่มือเนี่ยค่ะแต่เขาก็จะมีสีเนี่ยให้เราเห็นว่าเท่าไหร่เป็นยังไงบ้าง มีรูปร่างแต่ว่าก็จะไม่ได้บอกว่ามันอะไรจะเริ่มปักที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ จนกระทั่งอ่ะเรามาดูอันที่สองเนี่ยนะคะที่เป็นตัวโฟลเดอร์อันที่สอง ก็จะเป็น Design Data ซึ่งมันอยู่ในตัวเครื่องนะคะ แต่เราจะมาเลือกใช้ของอันที่สามก็คือที่ โฟลเดอร์3เนี่ยนะคะคลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้าไปปุ๊บเราไปเลือกที่ลายที่เมื่อกี้เรากำหนดคือ160พอเลือกลายที่160ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาให้เราเลยว่า ลายผีเสื้อตัวเนี้ยมีสีอะไรบ้างนะคะก็จะมีที่เราเห็นเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ4สี แต่ทีเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยเราไล่ลงมาข้างล่างเขาก็จะกำหนดว่า ถ้าเราจะเริ่มปักลายที่1อันแรกเลยใช่ไหมคะสีแรกก็จะเป็นสีแดง สีที่2จะเป็นสีฟ้าส่วนสีที่3จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีที่4ก็จะเป็นสีดำ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะบอกเราเลยมันก็จะไล่โทนสีไปให้เราก็คือปักทีละหลอดทีละหลอดพอจบหลอดที่1เราก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นหลอดที่2ซึ่งในตัวข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวสีของตัวที่เป็นไหมปัก แต่รหัสที่เป็นตัวรหัสของสีเนี่ยนะคะมันไม่จำเป็นเราก็เลือกสีที่มันใกล้เคียงกันเพราะว่ารหัสของสีเนี่ย มันแล้วแต่ว่าเราจะใช้ไหมปักของยี่ห้ออะไรนะคะซึ่งมันมีหลายยี่ห้อให้เราใช้เราก็หาสีที่ใกล้เคียงก็ได้ค่ะไม่จำเป็นรหัสเนี่ยจะต้องเหมือนกัน ส่วนตัว ข้างหลังเนี่ยที่มันเป็นตัวเลนส์กับตัว stitch ก็คือเป็นระยะของตัวฝีเข็มที่เขาใช้ว่าจะใช้ทั้งหมดกี่ฝีเข็ม เช่นตัวนี้นะคะ stitch number เนี่ย จะใช้ทั้งหมดกี่ฝีเข็มเขาก็จะมีบอกให้เราเนี่ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนี่ยมันก็จะไปออกที่อยู่ในตัวเครื่องที่เราจะเห็นอยู่ในตัวเครื่องอีกทีนึง เพราะว่าตรงเนี้ยการที่เราเอาตัว USB เนี่ยเสียบเข้าไปเพื่อที่ต้องการที่จะดูว่า สีที่หนึ่งที่เราต้องการใช้งานจริงๆเนี่ยคือเริ่มที่สีอะไรเท่านั้นเองเราก็จะไล่ไปสีที่หนึ่งเสร็จทำสีที่สองสีที่สองเสร็จก็มาเปลี่ยนเป็นสีที่สามแล้วก็สีที่สี่ ทีนี้พอเราได้ตรงนี้แล้วอย่างบางคนอ่ะ ถ้าเครื่องอ่ะเราเปิดทิ้งเอาไว้มันต้องเอา USB เสียบ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการถ่ายรูปทิ้งเอาไว้ก็ได้นะคะแล้วเราก็ไปเอา USB ตัวนั้นออกแล้วก็มาเสียบเข้ากับตัวเครื่องที่จะเริ่มปัก
Singer ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ Singer